กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับเอาละฮะตอนนี้นะคุณผู้ชมครับเราจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านนะฮะตอนนี้ท่านอยู่ที่เยอรมันคุณผู้ชมครับท่านเป็นนายกสมาคมรังสีเทคนิคนานาชาตินะฮะอาจารย์นภาพงษ์พงษ์นภางนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่เยอรมันนะฮะ
อ่าตตอนนี้อยู่เช็คครับ เดี๋ยวจะไปเยอรมันหลังจบงานนี้ครับ
อ๋ออยู่เช็คนะฮะ อาจารย์พอพอจะทราบเรื่องของไอ้เจ้าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่เมืองไทยที่หายอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อ๋อได้ทราบได้รับทราบอยู่ครับก็ขึ้นมาเต็มหน้า
ครับ
Facebook เลยครับ
ครับผมอาจารย์ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้เจ้าซีเซียมเนี้ยเอาเอาเอาข้อแรกก่อนนะฮะคือตอนนี้
<laughs> ครับ
อนุมานได้ว่ามันถูกหลอมไปละ พอมันหลอมมันกลายเป็นฝุ่นแดงอาจารย์ตอนนี้คือความน่ากลัวของมันหรือความอันตรายของมันเพราะตอนนี้หลายคนเนี่ยกังวลใจกันมากอาจารย์มองให้ในฐานะที่เป็นเป็นนายกสมาคมรังสีครับ
คือคือจริงๆอะนะครับอันตรายจากรังสีเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าข้อที่หนึ่งมันเป็นรังสีชนิดไหนนะครับในเคสนี้เนี่ย มันจะปล่อยเบต้ากับแกมมาออกมานะครับแล้วก็ข้อที่สองคือว่าความแรงของมันเนี่ยเท่าไหร่นะครับในเคสนี้เนี่ยซึ่งไอ้ตัวแท่งซีเซียมที่เราใช้ในทางอุตสาหกรรมเนี่ยปกติความแรงของมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับแล้วก็มันจะอยู่ในถ้ำตะกั่วที่ที่เราเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันแผ่รังสีออกมาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เยอะมากเท่าที่ทางปสถ้าเกิดเป็นแท่งนี้นะครับ based on ข้อมูลที่ได้นะครับมันจะปล่อยออกมาที่ระยะสามสิบเซนติเมตรด้านที่มันเปิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามิลลิซีเวิร์ตต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นคืออะไรไอ้ตัวที่เราไปคุยกันว่ามันน่ากลัวเหมือนเชอร์โนบิลเนี่ยมันต้องดูว่าความแรงของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าเป็นแท่งนี้จริงๆนะครับความแรงของมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลลิคูรีเพราะฉะนั้นเทียบเท่ากับตัวซีเซียมโดยน้ำหนักนะครับผมจะเทียบกับเชอร์โนบิลนะครับเมื่อคำนวณ specific activity แล้วเนี่ยมันจะได้น้ำหนักของซีเซียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับมีทศนิยมศูนย์หน้าข้างหน้าสามตัวคือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า กรัมนะครับขณะที่ที่เชอร์โนบิลเนี่ยตอนที่มันระเบิดเนี่ยมันปล่อยซีเซียมออกมาถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเพราะฉะนั้นในเคสของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยปริมาณรังสีที่มันสามารถปล่อยออกมาได้เนี่ยมันน้อยกว่าเชอร์โนบิลอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านเท่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ห้าสิบเจ็ดล้านเท่าเลย
ใช่ครับคือคือปกติอ่ะไอ้ตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ทางอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับระดับความแรงมันจะไม่เยอะไม่เหมือนทางการแพทย์ซึ่งไอ้จริงๆไอ้ตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยทางการแพทย์สมัยก่อนโน้นเนี่ยนานหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะครับเรานำเอามาฝังในในมะเร็งของของผู้หญิงนะครับก็คือมะเร็งของของของมดลูกนะครับซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้ใช้แล้ว
อืม ของรังไข่ของมดลูกอย่างนี้นะฮะครับครับ ครับเชิญอาจารย์ครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับ
เชิญครับอาจารย์ครับเชิญเลยครับ
ฮะซึ่งซึ่งปัจจุบันเราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วผมก็เลยมองว่าจริงๆเนี่ยอันตรายถ้ามันจะเกิดเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเอ่อถ้ามันมันเอาไปหลอมแล้วมีฝุ่นออกมาจริงๆเนี่ยนะครับด้วยปริมาณระดับนี้เนี่ยผมไม่ไม่กังวลว่ามันจะเป็นอันตรายในวงกว้างอย่างเช่นมีข่าวว่ามันจะปลิวไปหลายสิบกิโลหลายเป็น หนึ่งพัน กิโลซึ่งมองว่าถึงเหมือนออกไปจริงๆนะครับด้วยระดับปริมาณ activity ระดับนี้เนี่ยมันจะถูกเจือจางให้อยู่ในระดับพื้นหลังของไอตัว background radiation ซึ่งปกติเราได้รับรังสีอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ความมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่อันตรายเลยอันตรายเนี่ยจะจะเกิดกับคนที่อยู่ในระยะใกล้นะครับก็คือเราจะต้องไปสัมผัสมันนะครับทีนี้อันตรายที่จะเกิดเนี่ยคืออะไรถ้ายังเห็นได้ชัดในลักษณะของร่างกายเนี่ยนะครับก็คือผิวของของคนเนี่ยนะครับมันจะมีขีดจำกัดอยู่ก็คือว่า ผิวของคนเนี่ยจะเริ่มมีการอักเสบผื่นแดงจากรังสีเนี่ยที่ปริมาณรังสีประมาณ สองพัน มิลลิเกรนะครับหรือว่ามิลลิซีเวิร์ตที่เป็นไอตัว equivalent dose เนี่ย
ครับ
พอจากข้อมูลที่เขามีการวัดไอตัวแท่งนี้นะครับทางด้านที่มันออกมาเยอะที่สุดเนี่ยมันจะออกมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามิลลิซีเวิร์ตต่อชั่วโมงแปลว่าคนที่ไปอยู่ใกล้มันนะครับแล้วผิวจะเกิดอักเสบบวมแดงจากไอตัวรังสีเนี่ยจะต้องกอดมันไว้ประมาณสิบห้าชั่วโมงครึ่งซึ่งซึ่งมองว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปกอดมันนานขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัย
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคนที่เข้าไปสัมผัสเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะครับว่าใครไปสัมผัสมันบ้างแล้วเราต้องมาประเมินว่าเขาได้รับปริมาณรังสีไปที่เท่าไหร่
อืม
นี่คือผลของร่างกายนะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เรายังมองไม่เห็นในวันนี้ก็คือความเสี่ยงจากการเกิด ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งจากรังสีซึ่งอะไรก็ตามที่เป็นปริมาณรังสีที่มันนอกเหนือจากปริมาณรังสีจากธรรมชาติเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้แต่ว่าอัตราในการเกิดมะเร็งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งพัน มิลลิซีเวิร์ตนะครับซึ่งซึ่งในเคสนี้เนี่ยมัน มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านั้นมากครับมันก็อยู่เป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะฉะนั้นเอาอนุมานง่ายๆคือไม่ต้องกังวลใจเลยถ้าเกิดว่ามันมีการถูกหลอมไปและกลายเป็นฝุ่นแดงด้วยปริมาณเท่านี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถ้าถ้าในเคสที่ในเคสนี้นะครับถ้ามันเป็นแท่งนี้จริงๆมีการวัดปริมาณรังสีเท่านี้จริงๆเนี่ยผมมองว่าอันตรายจะเกิดขึ้นเฉพาะในวงแคบก็คือคนที่ได้ไปสัมผัสมันหรือว่าไปสูดฝุ่นไอ้ตัวที่มันออกมาหลังจากเอาไปหลอมแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่น่ากลัวคือว่าปกติเนี่ยมันปล่อยรังสีออกมาสองตัวก็คือตัวเบต้านะครับกับตัวแกมมาเบต้าปกติเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันมันคงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสูดเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปในร่างกายเรามันก็จะทำร้ายมันจะทำอันตรายกับร่างกายเราได้ นะครับส่วนไอ้ตัวแกมมาเนี่ยมันไปค่อนข้างไกลเพราะว่าพลังงานของซีเซียมเนี่ยมันเยอะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่า
อืม
เค วี ขณะที่เครื่องเอ็กซเรย์ทางการแพทย์เนี่ยเราใช้อยู่ที่ประมาณร้อยสูงสุดคือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเพราะนั้นเนี่ยมันถ้ามันอยู่นอกถ้ำตะกั่วเนี่ยมันอันตรายแน่ๆถ้าเราอยู่ไปใกล้มันนะครับ
ครับผมทีเนี้ยถ้าเกิดมันอนุมานว่าพอมันกลายเป็นฝุ่นไปอาจารย์ก็ยังคงยืนยันถูกไหมครับว่าต่อให้มันลอยออกไปในระยะเวลาในระยะแบบทางประมาณสักห้ากิโลสิบกิโลแล้วมันตกมากับฝนแล้วปลาไป กินน้ำแล้วเรามากินปลาอันนั้นก็ไม่มีผลอะไรถูกไหมฮะ
เออคือคือถ้าปริมาณรังสีระดับนี้เนี่ยนะครับมันจะถูกเจือจางในธรรมชาตินะครับคือปกติเรานั่งอยู่อยู่เฉยๆเราได้รับรังสีจากธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าด้วยปริมาณระดับนี้เนี่ยผมไม่กังวลว่ามันจะไปก่อเอ่อเหตุเหมือนพวกเชอร์โนบิลเพราะว่าสเกลมันต่างกันอย่าลืมว่าเคสนี้ไม่ใช่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดนะครับมันเป็นแท่งอุปกรณ์ที่เราใช้ทางอุตสาหกรรมซึ่งปริมาณรังสีมันมีอยู่จำกัดอยู่อยู่ช่วงหนึ่งไม่งั้นเนี่ยมันเอาไปใช้โดยที่ไม่มีการป้องกันอันตรายอย่างสูงสุดเนี่ยมันมันคงคนละประเด็นกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถามว่ามันมีอันตรายไหมคำตอบคือมีอันตรายสำหรับคนที่เข้าไปใกล้มันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคงจะต้องไปตรวจสอบว่าในเส้นทางของที่เขาไปเอาเครื่องนี้อุปกรณ์นี้ออกมาจากแหล่งที่มันอยู่เนี่ยต้องไปตรวจสอบว่าใครเข้าไปสัมผัสมันบ้างนะครับอยู่ด้วยเวลาที่เท่าไหร่แล้วก็คงจะต้องประเมินปริมาณรังสีที่ที่เขาได้รับนะครับก็เลยอยากจะฝากว่าก็ถ้าได้ชมรายการนี้นะครับถ้าคุณเข้าไปใกล้มันเนี่ยให้มาหาคุณหมอเดี๋ยวเราจะประเมินปริมาณรังสีแล้วก็ดูว่าจะบริหารจัดการอย่างไรครับ
อืม ครับ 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 ครับผมขอบพระคุณฮะ
ส่วนเรื่องฝุ่นฟุ้งออกไปหลายกิโลนี่ผมผมไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นในเคสนี้ครับ
โอเคครับผมกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
อาจารย์นภาพงษ์พงษ์นภางนะฮะท่านก็เป็นนักรังสีวิทยาและเป็นประธานด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่นมากเกี่ยวกับเรื่องราวของรังสี